สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสาวบุรีรัมย์ข้ามชั้นเจอเซียน วันนี้พบเซียนสุชาติหรืออาจารย์วินนะครับ ระดับเซียนนะครับวันนี้สาวบุรีรัมย์ข้ามชั้นขึ้นมานะฮะ ขอสู้กับเซียนนะครับกระดานที่หนึ่งนะครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ สาวบุรีรัมย์นั้นเคยมาแล้วฝีมือ ฉกาจขึ้นนะครับเลยอยาก ทดลองอยากพิสูจน์กับระดับเซียนนะครับ อาจารย์วินหรือสุชาติถือว่าเป็นผู้ที่เป็นระดับเซียนได้นะครับเพราะว่าฝีมือสุดยอดและเดินไวนะครับนี่ ความน่ากลัวของอาจารย์นี่คือเดินไวเกมไว คน ขับเคลื่อนช้าๆเดินช้าๆไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความพิเศษคือเดินไวเนี่ยแป๊บๆนะจะได้เข้าฮอตแล้วนะครับแต่ว่าเดินไวก็พลาดไปเหมือนกันนะครับ เนี่ยคราวนี้พลาดให้ สาวบุรีรัมย์แล้วนะครับ เข้าฮอตไปแต่ว่าหมากก็เหลือน้อยกว่านี่คือข้อ ข้อเสียเปรียบนะครับ สาวบุรีรัมย์จะแลกไหมอ้าวแลกเลยนะครับ แลกเพื่อให้ หมากของเซียนน้อยลงนะครับ เซียนสุชาติหมากน้อยลงก็เสียเปรียบทันทีนะครับ เมื่อมีฮอตเท่ากัน แต่หมาก หรือเบี้ยนะน้อยกว่าก็เสียเปรียบนะครับ อืม ไล่เข้ามุม ไม่เข้าแล้ว ก็ เข้าฮอตเป็นตัวที่สอง สาวบุรีรัมย์นะครับ เดินไวเหมือนกัน นี่แหละครับที่จะเป็นเซียนได้ก็ นอกจากเดินช้าๆแบบ ละเมียดละไมแล้วก็ต้องเดินไวเป็นเหมือนกันนะครับนี่ ก็คงจะจัดการฆ่าฮอตกระดานนี้นะครับ มาดูว่าเซียนสุชาติจะ ป้องกันตัวได้ยังไงนะครับ ยากครับยากเอาดูไปสักสักพักหนึ่งนะว่าวิธี ป้องกันตัวและวิธีกระจัด ฮอตนะครับ จะป้องกันตัวได้สักกี่น้ำนะฮะ ฮอตสองตัวนี้น่ากลัวนะครับ อืมเตรียมการที่จะฆ่าฮอตแล้วนะครับ เตรียมการแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวฮอตก็ไม่มีที่ไป ครับกำลังไม่มีที่ไปแล้วครับ ไม่มีที่ไปแล้วครับโดนฆ่าแล้วครับ สาวบุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สอง กระดานที่สองเดินไวๆนะครับหายใจไม่ทัน อืม กระดานนี้เดินไว จังหวะ ดูนะครับโอ้โหแหลก อ่านะครับก็ได้กินสองคืนเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่เสียเปรียบเท่าไหร่ นะครับก็ แผนของสาวบุรีรัมย์ทำไงดีนะครับก็ อืม ทำไงดีคิดนะฮะคิดแล้วนะ โอ้โหนะครับ เสียเปรียบแล้วนะครับสาวบุรีรัมย์ เดี๋ยว เซียนสุชาติก็จะเข้าฮอตหน้าเข้าฮอตแล้วนะครับ เข้าฮอตได้กินฟรี อืมครับเสียหายนะครับสาวบุรีรัมย์ สุชาติตามตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับ อ่ากระดานที่ สองนะครับตีเสมอแล้วสำหรับเซียนสุชาตินะครับขึ้นสู่กระดานที่สาม กระดานที่สามอ่ะอ้าวมาแบบนี้ ก็แลกกินนะทำลายฐาน โอ้โหนะครับแบบนี้ก็ เซียนสุชาติแย่แล้วนะครับ เมื่อสาวบุรีรัมย์ก็จะเข้าฮอตนะครับเดิน อย่างรีบด่วนเข้าฮอตนะครับ เข้าแล้วก็ขึงพื้นที่นี้ ไปไม่ได้แล้ว น่าแล้วก็สกัดกันอีก นะครับ เออระวังนะครับไปหยุด ถ้าหยุดหยุดโดนทันทีนะครับ อืม เลือกกิน ตัวไหนก็ได้เลือกกิน กิน ตัวนี้แหละครับ กินตัวนี้นะครับที่ไม่จึงจะไม่เสียหมากนะครับ ก็ โอ้โหใน กระดานนี้สาวบุรีรัมย์ก็คงจะเป็นฝ่ายกำชัยนะครับ ดูนะครับ เพราะว่าหมาก เหลือมากกว่า อาจารย์สุชาติก็ป้องกันไปงั้นงั้นแหละครับเดี๋ยวก็รู้รู้ชะตากรรมเดี๋ยวก็ ป้องกันไม่ไหวนะครับ อืมอ่าก็จะเข้าฮอตแล้ว มาแล้วครับ ไปเข้าฮอตครับ เข้าเลยนะครับนี่คือการเข้าฮอต อ้าวตัวนี้แลกกินฟรี <laughs> จบแล้วครับสำหรับเซียนสุชาติอาจารย์วินสำหรับกระดานนี้นะครับ ก็จะเป็นสาวบุรีรัมย์ขึ้นนำ นะครับ ดูครับให้ อาจารย์ได้ ลอง action ดูนะครับจะได้สักกี่ตา อ่าเหลือให้ เป็นอยู่ห้ายี่สิบห้าตานะครับเหลือยี่สิบสามตา ยันไว้ได้ไหมฮะหรือยี่สิบเอ็ดตานะครับ สุดท้ายยันไม่ไหวแล้วครับ แพ้ไปแล้วนะครับแล้วก็สาวบุรีรัมย์ขึ้นนำสองหนึ่งครับ มาสู่กระดานที่สี่นะครับโอ้โหนะครับเล่นยาวๆเล่นยาวๆเลยนะครับ สี่กระดานนะครับ ให้พี่น้องได้ชมฉ่ำตาแล้วครับเพราะว่า หมากเดินไวใช้เวลาไม่นานนะครับ อ่ะดูกระดานนี้เป็นยังไง สาวบุรีรัมย์อ้าวเซียนสุชาติก็ให้มาแลกอีกให้มากิน ถูกกินนะครับน่ะ โดนไปแล้วนะครับนี่ครับ นะครับ อ้าวหลอกออกมาอีกแล้วนะฮะ ออกมาอีกก็โดนแล้วโดนแล้วแลกโยนกินสองนะ แล้วก็ปล่อยให้อีกตัวได้เข้าฮอตเนี่ยนี่นี่คือความร้ายกาจนะครับของสาวบุรีรัมย์นะครับ เล่นได้ดีมากได้เยี่ยมเลยนะครับ นี่ครับ ได้เข้าฮอตแล้วก็คุมพื้นที่ อย่างกว้างขวางนะครับ อืม อย่างนี้ก็ ฮอตก็จัดการกินไปเรื่อยๆมันก็ เดี๋ยวหมดนะครับ นี่ครับ ยังไงหมากก็ไม่มีที่ไปเท่าไหร่นักนะครับเอาดูต่อไปครับจะเป็นยังไง อาจารย์บินจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ สามตัวก็จริงแต่ว่า ไม่มีฮอตนะครับ โดนไล่นะโดนได้โดนโดนไล่บี้ อ้าวตัวนั้นออกมาแล้ว ออกมาให้กินแล้วนะครับ อ้าวกินนะครับ โอ้จบเฮแล้วครับคราวนี้นะครับ แพ้แล้วนะแน่นอนนะครับ จะเป็นสาวบุรีรัมย์นะครับจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะอย่างขาดลอย ดูก็ดูให้จบก่อน อ่าจะเป็นยังไงนะจะขาดยังไงนะครับ นี่ สาวบุรีรัมย์ได้เทียบชั้น ระดับเซียนขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีประสบการณ์มากขึ้น อ่านะครับมีชั่วโมงมีชั่วโมงบินมากกว่านี้นะครับก็จะได้เป็นระดับเซียนได้นะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วอาจารย์นะครับสาวบุรีรัมย์ชนะขาดลอยสามหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ